Once upon a time I fall in love with someone now. Hey you one two three I'm looking you แอบชอบอยู่นี่นะคะ อยากให้เธอมาลองเดินมาจ้องที่ข้างในดวงตา I wanna kiss you นะเดินเข้ามาสิอยากจะอยู่ข้างใกล้ๆ
เฮ้ย P P Y เห็นแล้วแทบละลายฮ่ามันโดนใจ โอ้โหมันใช่เลย Come on, come on, let's get turn me on มา มาคุยกันก่อน ลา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 
ว้าว ก็คือมันเทสมากมากเลยพี่สาว ว้าว wanna talk แบบอยาก talk แล้วๆว้าวว้าวอยากให้เธอเข้ามาหา right now เอาเล่นของสักทีมันจะดีไหมเล่า
ประนมมือตั้งจิตอธิษฐานข้างในใจ อยากให้เธอมาสยบรักหัวปล้ำจนคว่ำไป ให้ทั้งช้างลืมโขลงให้ทั่วทั้งโขลงลืมไพร Make a wish มา kiss มาท่องคาถามาหารวย
สวยเลิศเชิดหยิ่ง
โอ้ไม่เธอรัก โอ้ไม่เธอมาสนใจ
โอมให้เธอหลงโอมให้เธอเลี้ยวหัวใจ
โอมให้เธอรัก
โยกเอว left and right right right
โอมมาโอมมาโอมเพียง
โอมให้เธอรัก โอมให้เธอมาสนใจ โอมให้เธอหลง โอมให้เธอเลี้ยวหัวใจ โอมให้เธอรัก โยกเอว left and right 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 โอมมาโอมมาโอมเพียงโอมให้เธอรัก เธอหวานเจี๊ยบกว่าใครๆ โอมให้เธอรัก โอมให้ไม่นึกถึงใคร โอมให้เธอรัก ขึ้นลง up and down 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 โอมมาโอมมาโอมเพียง
Yeah yeah โอมาชิกิตะขอสักทีได้ไหมคะ หรือต้องท่องอาระหะ หรือต้องเต้นราตะตะชอบแบบไหนหรือเพคะทำอะไรจะชอบอะลองสักทีมาสักทีบอกสักทีดีไหมอะ
เฮ้ยดูคาวาอีน่ารักดีพี่ชอบปะเฮ้ยมาหาสักทีฉันเลยติงดีไหมอะเฮ้ยเฮ้ยอยากได้จริงๆช่วยฉันทีจะได้ปะเฮ้ยไม่ต้องเลยมนต์คาถาถึงจะชอบอะ
ประนมมือตั้งจิตอธิษฐานข้างในใจ อยากให้เธอมาสยบรักหัวปล้ำจนคว่ำไป ให้ทั้งช้างลืมโขลงให้ทั่วทั้งโขลงลืมไพร Make a wish มา kiss มาท่องคาถามาหารวย
สวยเลิศเชิดหยิ่ง
โอมให้เธอรัก โอมให้เธอมาสนใจ โอมให้เธอหลง โอมให้เธอเลี้ยวหัวใจ โอมให้เธอรัก โยกเอว left and right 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 โอมมาโอมมาโอมโอมให้เธอรัก เธอหวานเจี๊ยบกว่าใครๆโอมให้เธอรัก โอมให้ไม่นึกถึงใคร โอมให้เธอรัก ขึ้นลง up and down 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 โอมมาโอมมาโอมเพียง